เปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับวันนี้ท่านผู้ชมเสาร์อาทิตย์ว่างๆวันสุดสัปดาห์หรือวันหยุดยาวๆนะครับจดเอาไว้ปักหมุดเอาไว้ memory เอาไว้เลยครับร้านเหล่านี้นะครับนะฮะเผื่อท่านแวะเวียนไปแถวนั้นหรือจะจัดทริปจัดทัวร์ไปแถวนั้นเป็นร้านดังปังเพราะสามกีบเอาทัวร์ไปลงแล้วทำให้ร้านขายดิบขายดีผมเรียกง่ายๆครับว่าเป็นร้านดังปังเพราะทัวร์เป็นร้านที่อ่ะใครเป็นสลิ่มต้องไปอุดหนุนต้องไปกินเป็นสลิ่มไปแดก
โปรดีบอกต่อค่ะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง สาม ถั่วยอดนิยมของดีจากแม่ฮ่องสอน ถั่วลายเสือ ถั่วเสือซ่อนลาย ถั่วกะละแป แถมฟรีค่ะ ถั่วสมุนไพรขนาด สองร้อย กรัม โปรโมชั่นนี้เริ่ม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เท่านั้นค่ะ สอบถามได้เลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ นะคะ ไอ ดี แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับ Tale to Walk Talk to Way วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับไหนๆเขาก็คลายล็อกกันแล้วผมไม่แน่ใจว่าการเดินทางข้ามห้วยข้ามถิ่นตอนนี้เนี่ยต้องมีการเช็คว่าฉีดกันแล้วกี่เข็มอะไรยังไงหรือไม่อ่ะแต่ถ้าเขามีก็ก็ให้เป็นไปตามนั้นนะครับมันเป็นมาตรการที่ช่วยกันไม่ให้เราต้องกลับไปลำบากลำบนอีกนะฮะแต่สิ่งที่จะพูดวันนี้ครับนะฮะคือไหนไหนก็ไหนไหนดราม่าน้ำพริกดราม่าขนมเปี๊ยะและอีกสารพัดดราม่ามันมาแล้วก็เลยนะครับเกิดไอเดียขึ้นจากการโพสต์ของคุณปราดสามสีและก็เพจเมตตาดีนะครับเขาก็เอามาแชร์ต่ออีกครั้งหนึ่งผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาสานต่อไหนๆคิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คิดว่าอ่ะเรามาปักหมุดกันดีไหมปักหมุดร้านดังปังเพราะทัวร์คัดมาเฉพาะร้านที่ทัวร์ไปลงแล้วปรากฏว่าได้ดิบได้ดีงานเข้าเงินเข้ากิจการรุ่งเรืองเพราะสามกีบเอาทัวร์ไปลงชาวสลิ่มเลยไปช่วยกันสนับสนุนช่วยกันอุดหนุนจนกลายเป็นร้านดังร้านปังไปในที่สุดเนื่องจากว่ามันเยอะฮะเลยจะเอามาลำดับเอามาจัดเผื่อว่าท่านผู้ชมนะครับวันนี้เสาร์อาทิตย์สบายๆเปลี่ยนจากเรื่องการเมืองดังๆมาเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวกันบ้าง Talk to Way นะฮะอ่ะไปดูกันครับปราชญ์สามสีเขาชวนจัดทริปนะครับเขาไม่มีชื่อทริปนะฮะแต่ผมจะเรียกชื่อทริปของผมเองเป็นทริปที่อาจจะใช้ชื่อว่าเป็นสลิ่มไปแดกขออภัยนะครับพูดดูเป็นคำที่ห้วนๆนิดนึงนะแต่ว่าไม่หยาบคายเท่ากับใยคำพกาแผนแตกแขกตี้นะฮะ ขอบคุณครับเมื่อวานดูกันเยอะแยะมากมายนะคลิปคำผกาแผนแตกแขกตี้เนี่ยนะอ่ะปลาสามสีครับเมตตาดีอ่ะแล้วผมด้วยอ่ะชวนท่านผู้ชมไปจัดทริปกันลองดูนะครับท่านอยู่ใกล้ตรงไหนหรืออยากจะไปเวียนตามนี้ก็เชิญเลยเสาร์อาทิตย์ว่างๆอยู่บ้านล็อกดาวน์กันมานานเบื่อเหมือนกันเริ่มต้นจากอ้าวนะฮะปลาสามสีเขาบอกว่าเริ่มต้นจากปาท่องโก๋การบินไทยก่อนครับนี่อ่ะผมไม่ต้องแนะนำเพราะว่ามันเป็นร้านดังอยู่แล้วมาต่อกันด้วยหมูทอดเจ๊จงนี่หมูทอดเจ๊จงเนี่ยเป็นก็เรียกว่าเสบียงกลางหลักนะครับของนักรบเสื้อขาวขอบคุณเจ๊มากนะครับที่ได้ช่วยสนับสนุนต่อมานะครับก็อย่าลืมไปที่ขนมเปี๊ยะของป่าเทพขนมเปี๊ยะขั้นเทพหมดจากขนมเปี๊ยะขั้นเทพก็มานี่ครับห่อหมกเจมาเจมาก็คือคุณม้าอ่อนนภานะครับกิจการรุ่งเรืองห่อหมกขายดิบขายดีเสร็จจากห่อหมกเจมาก็นะครับถ้าเข้ามาที่บางลำพูก็อย่าลืมน้ำพริกนิตยาอันนี้ล่าสุดครับเขาบอกว่ายอดขายเนี่ยเกลี้ยงฮะบางคนไปซื้อเนี่ยไม่ทันผมตลกนะครับคำผกาไอ้ใหญ่คนนี้ก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยเป็นไงฉันเองแหละไปโปรโมทโปรโมทนี่คือต้องการไปด่าเขาแต่ปรากฏว่าเนี่ยกำลังซื้อเนี่ยผมจะบอกอย่าประมาทประมาทสลิ่มได้ครับแต่อย่าประมาทกำลังซื้อของสลิ่มอ่ะจบจากน้ำพริกนิตยาทั้งหมดนะครับหมูทอดเจ๊จงเนี่ยเคยกินไหมอร่อยนะเออปลาท่องโกการบินไทยเคยกินไหมอ่าเนี่ยน้องก็ยังไม่เคยผมมีโอกาสไปได้สักครั้งสองครั้งคนแย่งกันกินเยอะเหมือนกันขนมเปี๊ยะเนี่ยนะห่อหมกเจ๊ม้านิตยาน้ำพริกอันนี้ร้านดังทั้งนั้นอาทีนี้มาบางร้านเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้รู้จักนะครับเป็นอ่ะชื่อว่าร้านไก่ทอด เค เอฟ โก <laughs> เอานี่ของแท้ต้องมีไม่เอาคนจับจ้วงนี่อยู่ที่ไหนร้านนี้อยู่ที่เอกชัยบางขุนเทียนจอมทองกทมครับอ่ะขอไปเล่าสตอรี่ให้ฟังนิดหนึ่งนี่ครับเคยเป็นข่าวนะครับยี่สิบสองตุลาคมนะครับปีที่แล้วนะฮะเอาบอกว่าพ่อค้านะครับไก่ทอดแถวเอกชัยบอกว่าร้านนี้ไม่ขายคนจับจ้วงนะครับเนี่ยลูกค้ามาเหมาไปหมดเลยครับ หกพัน เอาไปแจกเด็กนะครับนี่กลายเป็นกระแสออนไลน์นะฮะก็เหมือนเดิมครับนะพอขึ้นป้ายแบบนี้สามกีบเอาไปวิจารณ์วิจารณ์นะฮะที่เขาขึ้นป้ายแบบนี้เพราะต้องการแสดงออกถึงการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของพวกปลดแอกแล้วมีการโพสต์นะครับว่าพอขึ้นป้ายแบบนี้สามกีบเอาไปโจมตีทัวร์มาลงสลิ่มไปช่วยร้านเลยเนี่ยฮะลูกค้าสามคนซื้อไป หกพัน นักเรียนกำลังจะเลิกเอาไปแจกเด็กๆนี่ตัวเองเอาไปแค่หกน่องพอกินส่วนตัวที่เหลือเอาไปแจกเด็กแล้วก็น้ำใจครับสลิ่มแวะเวียนกันมาช่วยกันซื้อแล้วก็ช่วยกันในหลายๆเรื่องนี่ไก่ทอด เค เอฟ โก ของแท้ไม่ขายคนจาบจ้วงนี่ อยู่ตรงไหนอยู่ที่เอกชัยนะครับท่านผู้ชม ต่อไปครับเนี่ย มีร้านกาแฟถ้าหิวก็ร้านกาแฟ ชื่อร้านภักดีคาเฟ่นะครับ อยู่ที่หมู่สามบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับบรรยากาศร้านดีน่าไปนั่งเป็นร้านที่ เจ้าของร้านก็มีความ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับไปกันที่อีกร้านหนึ่งเห็นไหมครับนี่เยอะนะฮะท่านผู้ชมนะฮะถ้าท่านเวียนจัดทริปตามนี้เนี่ยนะวันหนึ่งกินไม่หมดนะฮะต่อจากภักดีคาเฟ่นะครับก็ใครเป็นสายก๋วยเตี๋ยวก็ไปที่ร้านกบรักในหลวงนะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ศาลาธรรมศก ทวีวัฒนากรุงเทพแล้วก็ไปต่อกันที่ร้านลูกชิ้นยืนกินนะครับอันนี้คงจะเป็นร้านที่ไปไกลหน่อยมั้งฮะเพราะอยู่ที่บุรีรัมย์ต้นตำรับ ไม่รู้ว่าจะมีสาขาอยู่ที่ไหนบ้างนะตอนนี้โด่งดังแล้วฮะที่โด่งดังเพราะว่า เป็นร้านที่ น้องลิซ่านะคุณลิซ่าเนี่ยไป กิน แล้วไปแนะนำเลยกลายเป็นดัง ข้ามชาติไป อ่ะกินอิ่มแล้วครับอยากดูหนังก็มาดูหนังแบบอินดี้อินดี้ที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับก่อนดูหนังก็ เลี้ยวไปอุดหนุนที่โปเตโต้คอนเนอร์สักนิดหนึ่งครับจำได้ไหมครับเคยมีดราม่าที่มีพวกสามกีบเอาไอ้เนี่ยไปซื้อแล้วเอาขนมเข้าไปเทเนี่ย ร้านนี้เขาขายดีอยู่แล้วครับโปเตโต้คอนเนอร์เนี่ยนะอ่ะตกค่ำแล้วครับอยากกินมื้อหนักๆก็ไปจบกันที่ เอ็ม เค สุกี้ เอ็ม เค สุกี้นี่ก็นะฮะมีประเด็นเพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณเจี๊ยบนะยายเจี๊ยบเนี่ยต้องการออกมาแบนแต่ปรากฏว่าเนี่ยโดนเป็นเรื่องเป็นราวกันตอนนั้นอ่ะท่านคงทบทวนพูดแค่นี้ก็คงน่าจะจำกันได้แล้วแต่ท่านผู้ชมครับไม่มีแค่นี้ครับมีอีกมีอีกฮะ นี่อยากให้ดูนะครับสำหรับร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าท่านผ่านไปแถวบางแสนเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมไปแล้วผมต้องแวะเหมือนกันไปซะเลยดีไหมเสาร์อาทิตย์นี้ว่างๆอยู่ร้าน Coffee East ครับนะคนขายก็อย่างที่ท่านเห็นในรูปนะครับนะคุณบุ๋มนะฮะอยู่บางแสนนะครับเนี่ยเคยเชิญมีนักศึกษาไปนั่งครับแล้วก็ไปจับกลุ่มวิจารณ์นะครับสถาบันจับจ้วงนะครับโพสต์ข้อความทำเป็นสนุกสนานคุณบุ๋มขอเชิญออกจากร้านนะครับเป็นประเด็นแต่ตอนนี้กิจการขายดิบขายดีครับอีกร้านหนึ่งนะคือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดท่าฉลอม ของคุณเก๋ นะฮะมีสามกีบเข้ามานั่งกินแล้วอดรนทนไม่ได้จะเป็นจะตายเพราะว่าคุณเก๋นั้นเนี่ยนำเอาภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวติดอยู่เต็มร้านสามกีบก็เลยเอาไปโพสต์ด่า ประจานว่าเป็นร้านสลิ่มอย่ามากินปรากฏว่ายิ่งทำให้ร้านขายดีขึ้นอีกอ่ะมีอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ลืมนะทางคุณปราชญ์สามสีก็ก็แนะนำเอาไว้อีกนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีถ้าท่านผ่านไปทางไหนก็เชิญทางนั้นนะครับทั้งในกรุงเทพทั้ง ที่บางแสน หรือว่า นนทบุรี นี่แหละครับนะท่านผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ จริงๆผมต้องบอกว่าการ ทำให้สังคมแตกแยกกันแม้กระทั่งเรื่อง การจะกินหรือไม่กินอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะควรจะต้องเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับแต่ว่าเมื่อมีคนต้องการทำให้ประเด็นเหล่านี้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนมีคนจ้องจะหาเรื่องครับวันหนึ่งเรื่องมันก็ต้องเกิดเมื่อเรื่องมันก็ต้องเกิดเราซึ่งไม่อยากให้เรื่องมันเกิดนะแต่มันเกิดแล้วจะทำยังไงฮะสิ่งที่เราทำได้ก็คือนะไม่ไปเผลอไผลหรือว่าไม่ไป คล้อยตามกับกระแสที่พวกนี้สร้างขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าช่วยกันได้ก็ช่วยกันจริงๆต้องบอกว่า รัฐบาลควรจะเชิญนะครับคนเหล่านี้เจ้าของร้านเหล่านี้มาดูแลด้วยซ้ำมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยซ้ำหรือมาทำอะไรยังไงด้วยซ้ำเพื่อที่จะทำให้เกิดนะครับกระแสสวนโต้กลับไปสำหรับพวกที่ ต้องการที่จะ ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นทำให้เห็นเขาว่ายังไงเราก็ไม่มีทางแตกแยกพวกคุณต่างหากที่สุดท้ายแล้วไอ้ร้านที่ออกมาบอกว่าเป็นสลิ่มอย่ามากินร้านนี้ไม่เอาสลิ่ม สุดท้ายตอนนี้เจ๊งกระบงไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นนมยี่ห้อหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมปังร้านสุกี้ร้านดัง ไปไม่รอดมาทัวร์มาลงพาทัวร์มาลงกะให้คนไม่มากินแต่สลิ่มแห่กันมากินแต่พอร้านฝั่งสามกีบสามกีบดันเสือกไม่สนที่จะไป ช่วยกันอุดหนุนเห็นไหมครับมันมีพวกไปโหนกระแสโง่ๆแล้วสุดท้ายก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวเองเจ๊งกระบงไปก็ช่วยไม่ได้ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นตัววัดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะไม่ใช่วัดเรื่องกำลังเงินหรอกครับกำลังเงินอ่ะมันชนะอยู่แล้วสลิ่มกำลังซื้อมากกว่าอยู่แล้วแต่วัดว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำใสใจจริงความจริงใจความเหนียวแน่นหนึ่งเดียวกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งใครมันมากกว่ากันนั่นแหละครับเอาเอามาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักไว้นะครับปักหมุดเอาไว้ปักเอาไว้หลายหลายหมุดนะครับร้านดังปังเพราะทัวร์และก็อย่าลืมว่าเป็นสลิ่มก็พูดห้วนๆหน่อยไปแดกอร่อยครับไอ้เรื่องอร่อยไม่ต้องพูดถึงอร่อยอยู่แล้วแต่เป็นสลิ่มไปแดกไม่เป็นสลิ่มก็ไปกินได้ครับเขาก็คงขายแล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แยกหรอกครับคนเหล่านี้ไม่มีใครแยกอะไรยังไงล่ะฮะก็ขายหมดแล้วครับพวกคุณนะครับที่ต้องการทำให้เกิดความแตกแยกขึ้น ฝากเอาไว้ครับ และถ้าท่าน ถ้าไปเจอกันแถวนั้นก็อย่าลืมแวะทักทายกันบ้างนะครับขอบคุณครับ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ